ในหมู่นักธุรกิจทั้งหลายต่างก็รู้ดีว่ามีอาวุธสำคัญประการหนึ่งที่สามารถทำให้ระยะห่างระหว่างผู้ดำเนินธุรกิจมานานหลายสิบปี กับผู้เริ่มต้นธุรกิจนั้นสามารถหมดลงไปได้ อาวุธมหัศจรรย์ทางธุรกิจที่ว่านั้นก็คือ โครงสร้างทางธุรกิจหรือแผนการตลาดที่ชาญฉลาดนั่นเอง บริษัท Synergy Worldwide ได้เปิดดำเนินการธุรกิจ มีแผนการตลาดที่จ่ายผลตอบแทนหรือแผนปันผล ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมายาวนานกว่า 10 ปี ซึ่งรับประกันความสำเร็จและมั่นคงของธุรกิจได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการตอบแทนผลประโยชน์ที่ไม่จำกัดระดับชั้นของสายสมาชิก ที่เรียกว่า Dual Linear Mega Match นั่นคือ ไม่ว่าท่านจะมียอดสมาชิกกี่คนในสายธุรกิจ ท่านสามารถขยายองค์กรไปยังต่างประเทศ โดยยังได้รับผลตอบแทนนั้นทั้งหมด ไม่จำกัดจำนวนและขอบเขตใด ๆ ดังนี้นี่เองจึงมีผู้ประสบความสำเร็จมากมายทั่วโลกที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Synergy Worldwide บริษัท Synergy Worldwide มีแผนการตลาดที่นับว่าเป็นแผนที่ดีที่สุดในปัจจุบัน คือการใช้ Cap Protection ในการปันยอดขาย 45% กลับมาหล่อเลี้ยงตัวธุรกิจ และจึงนำอีก 55% มาเป็นผลตอบแทนแจกจ่ายลงไป ตามสายโครงสร้างของสมาชิกแต่ละคน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่นักธุรกิจทั่วโลกต่างให้การยอมรับ และทำให้สมาชิกมั่นใจได้ว่า บริษัทจะดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคงยาวนาน แต่ก่อนที่ท่านจะเริ่มทำธุรกิจกับ Synergy และเรียนรู้โครงสร้างการปันผลกำไรกับเรานั้น ท่านจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับแผนการตลาด หรือแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ท่านจะได้รับ เพื่อการทำธุรกิจที่ถูกต้อง มั่นคง และยั่งยืน ศัพท์ที่ควรรู้ในการเริ่มต้นธุรกิจกับ Synergy ได้แก่ ศูนย์ธุรกิจหมายถึงขนาดของการเริ่มต้นการทำธุรกิจ โดยแบ่งออกเป็น 1 ศูนย์ธุรกิจและ 3 ศูนย์ธุรกิจ CV หมายถึง Commission Volume คะแนนที่เกิดจากการทำธุรกิจและสร้างเครือข่าย ที่จะสะสมรวมจ่ายเป็นรายได้ให้กับนักธุรกิจในแต่ละเดือน โดยเราจะจ่ายรายได้ให้กับสมาชิกที่ 1 CV เท่ากับ 40 บาท เมื่อเราพูดถึงผลตอบแทนต่อจากนี้ก็จะหมายถึงตัว CV นี้เอง Strong Leg หมายถึงยอดธุรกิจสายฝั่งข้างแข็ง Weak Leg หมายถึงยอดธุรกิจฝั่งสายข้างอ่อน การเริ่มต้นธุรกิจกับ Synergy เริ่มจากการสมัครสมาชิก 200 บาท และเปิดศูนย์ธุรกิจ 1 ศูนย์ หรือ 3 ศูนย์ธุรกิจ โดย 1 ศูนย์ธุรกิจ ซื้อสินค้าชุดเริ่มต้นที่ 100 CV และ 3 ศูนย์ธุรกิจ ซื้อสินค้าชุดเริ่มต้นที่ 300 CV ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการทำธุรกิจ ค่าคอมมิชชั่น โบนัสอื่น ๆ เมื่อดำรงคุณสมบัติในการเป็นนักธุรกิจหรือ Autoship โดยมีการสั่งซื้อสินค้าส่วนตัว 80 CV ต่อ 1 เดือน รายได้ 7 ทางที่ท่านจะได้รับเมื่อทำธุรกิจกับเราแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือ รายได้ทางตรง จะได้จากรายได้จากการขายปลีก 30% โดยคิดจากการที่ท่านสามารถขายสินค้าให้กับผู้ใช้ทั่วไป โดยยอดตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่นอกสายธุรกิจที่ท่านเข้าร่วม ยิ่งท่านขายได้มาก ท่านก็ได้รับส่วนแบ่ง 30% จากค่าการตลาดที่มากตาม Elite Rebate 25% หรือยอดรายได้ที่จะได้รับเมื่อมียอดสั่งซื้อสินค้าส่วนตัวเกิน 100 CV เช่น เมื่อคุณมียอดสั่งซื้อสินค้าส่วนตัว 120 CV คุณก็จะได้รับ 25% จากยอด 20 CV ที่เกินเข้ามา Fast Start Bonus รายได้จากการขยายธุรกิจ เมื่อคุณให้การแนะนำสมาชิกใหม่เข้าสู่ธุรกิจ และเปิดศูนย์ธุรกิจ โดย 1 ศูนย์ธุรกิจได้รับค่าการตลาด 1,000 บาท และ 3 ศูนย์ธุรกิจรับค่าการตลาด 3,000 บาท นอกจาก 3 ช่องทางที่เป็นแบบ Active คือยิ่งซื้อมาก ขายมาก ก็ยิ่งได้รับส่วนแบ่งมาก รายได้อีกส่วนที่เรียกว่า Passive ก็คือรายได้แบบที่วิ่งเข้ามาหาเราเอง จากการสร้างสายสมาชิก ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญในธุรกิจแบบเครือข่าย เมื่อเราสามารถสร้างสายงานได้ 2 สาย เราจะเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนได้อีกถึง 4 ช่องทางด้วยกัน คือ Basic Bonus สูงสุด 10% จากยอดรวมของสายงานฝั่งที่มียอดน้อยกว่า หรือที่เรียกว่า Weak Leg เมื่อท่านมีสายงาน 2 สาย สายข้างหนึ่งของท่านมียอดรวม 50,000 CV และอีกข้างหนึ่งมียอดรวม 25,000 CV ท่านจะได้รับโบนัสจากข้างที่มีน้อยกว่า สูงสุดถึง 10% ท่านจะได้ 2,500 CV มาโดยอัตโนมัติ เท่ากับว่าท่านจะมีรายได้ 100,000 บาทเลยทีเดียว Mega Match Bonus เป็นแผนการตอบแทนผลประโยชน์ที่เป็นจุดเด่นที่สุดที่ทำให้ Synergy เป็นบริษัทที่น่าจับตามองของนักธุรกิจทั้งหลาย คือเมื่อท่านแนะนำ A เข้ามาสู่ธุรกิจ เป็นสายงานของท่าน และเมื่อ A ได้รับ Basic Bonus จำนวน 2,000 CV ท่านก็จะได้รับ Mega Match Bonus จำนวน 2,000 CV ด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อผู้ที่ท่านแนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจนี้ได้รับ Basic Bonus จำนวนเท่าใดก็ตาม ท่านก็จะได้รับผลตอบแทนนั้นในจำนวนที่เท่ากันด้วย Leadership Bonus 0.25% ถึง 4% จากยอดรายได้ฝั่งสายงานที่มียอดมากกว่า หรือที่เรียกว่า Strong Leg โดยจะได้มากน้อยเท่าใดนั้น พิจารณาตามยอดของสายงานที่มีรายได้น้อยกว่าตามตาราง เช่นว่า ท่านมีรายได้จากสายฝั่งน้อยกว่าที่ 30,000 CV แสดงว่าท่านอยู่ในระดับ Team Director ซึ่งจะได้รับ Leadership Bonus ที่ 1% จากสายฝั่งที่มีรายได้มากกว่า ซึ่งมีอยู่ 400,000 CV เท่ากับว่าท่านจะได้ Leadership Bonus เท่ากับ 4,000 CV คิดเป็นรายได้เท่ากับ 160,000 บาทเลยทีเดียว และสุดท้าย Global Share Bonus 1% จากยอดรายได้ทั้งหมดทั่วโลก โดยทุกๆเดือน Synergy จะทำการแยกยอดขายทั่วโลกออกมา 1% และนำแบ่งปันกันสำหรับผู้ที่มียอดรวมสายฝั่งน้อย 400,000 CV หรือผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Presidential Executive ในแต่ละเดือนนั้นๆ นอกจากนี้ผู้ทำธุรกิจร่วมกับเรายังสามารถมีรายได้พิเศษที่อยู่นอกเหนือจาก 7 ช่องทางนี้ได้อีก โดยทำการขายสินค้าให้กับสมาชิกที่เรียกว่า Preferred Customer ซึ่งเป็นสมาชิกที่เน้นการซื้อเพื่อบริโภคไม่ต้องการทำเครือข่ายหรือสร้างสายสมาชิก โดยจะยังซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้อีกด้วย หากสมาชิก Preferred Customer ซื้อสินค้าใน CV เท่าใด CV นั้นก็จะถูกคิดเป็นยอดส่วนตัวของท่านทันที โดยยอดส่วนนี้ยังนำมาใช้ในการ auto ship ของท่าน ที่ต้องทำ 80 CV ต่อเดือน เพื่อรักษาสภาพสมาชิกได้อีกด้วย โดยแนวคิดของธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนและความสำเร็จที่สูง ควบคู่กับความมั่นคงของธุรกิจในภาพรวม ที่รับประกันความมั่นใจให้กับผู้มาเข้าร่วมในธุรกิจของ Synergy ได้ จนสามารถคว้ารางวัล Brand You Can Trust รวมถึงรางวัลด้านจริยธรรมและความสำเร็จทางธุรกิจ จากสถาบันวิเคราะห์เศรษฐกิจ Dun & Bradstreet รวมถึงนิตยสารธุรกิจชั้นนำอย่าง Entrepreneur Magazine ด้วย เพราะเราไม่ได้มองแค่ผู้ร่วมลงทุนในปัจจุบัน หากแต่เล็งผลถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา สมกับแนวคิดที่ว่า Leave a Legacy นั่นเอง